ฮะ แล้วญาติเข้ามาไหม มาจ่ายเราไง เจอรถยัง
ไม่เป็นยาข้างในไว้เนี่ย
ข้างใน
ฉี่ข้างในนะ
จะหมด พอถอจะมา
Wait, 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 wait.
You don't want second key?
No, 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 no.
Yes. No. Only wait. Police come.
โทรหาพี่ไหม
ใส่ธุรกิจเขาอ่ะ
แต่ไม่กล้าลงรถเลยอยู่รถอ่ะ ก็ญาติเขาอ่ะ หัวแล้ว
ตรงป้อมยามเหรอ
ไม่กล้า สวย รถครับ
ใช่ค่ะ
คุณนุชที่เจอรถของชาวต่างชาติที่จอด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมาเจอยังไงอ่ะพี่ขอสอบถามหน่อย
จอดสภาพแบบนั้นเลยค่ะ เพราะว่ารถหนูจอดเยื้องๆตรงข้ามเขา จอด ใต้ต้นไม้อะค่ะ
ครับ
แล้วพี่รู้ได้ไงเป็นรถเขาอะครับ
ก็ข่าวมันออกไงพี่
อ๋อจำทะเบียนได้จำรถได้
ใช่ ตอนแรกก็คือหนูขับรถออกมาแล้วหนูก็เอ๊ะรถเบนซ์คันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าไปดูข่าวที่ออก แล้วก็คนแชร์ก็เลยดูทะเบียนเออใช่นี่ก็เลยทักไป
พี่ครับ
ก็เลยถ่ายรูปก่อน
พี่ครับ ผมรบกวนสักนิดได้ไหมครับ พี่พอจะมาที่รถอีกสักแป๊บนึงได้ไหมครับ
โอ้ตอนนี้หนูอยู่บนทางด่วนแล้วว่าหนูต้องกลับไปก่อน
พี่พักที่ซีซีคอนโดป่ะครับ
ใช่หนูพักอยู่ซีซีคอนโดค่ะ
พี่เห็นรถเขามาจอดประมาณกี่โมงครับพี่
หนูลงมาจากห้องเพราะว่าหนูจะเดินทางหนูมาประมาณถึงรถหนูถ่ายรูปไว้ประมาณ6 โมง 6:50อะค่ะ
หรอแล้วตอนที่พี่มาจอดรถไว้อะรถของพี่เองอะพี่จอดประมาณกี่โมงครับ
รถหนูจอดไว้ทั้งคืน หนูจะไปเอาของที่บ้าน
อ๋อ
เพราะว่าหนูขายของออนไลน์ค่ะ
ตอนพี่มาจอดพี่เห็นรถ
กับพี่
ตอนที่พี่มาจอดพี่เห็นรถเขายังครับ
รถหนูเหรอ
รถของชาวต่างชาติอะครับ
รถเขาว่าจอดอยู่ หนูมาเอาหนูเดินมาเอารถหนู แล้วหนูเห็นรถเขา
เห็นตอน6 โมงเลยเหรอครับ
6:50เพราะว่าหนูจะเดินทางกลับบ้าน
อ่ะไม่ผมหมายถึงว่าตอนที่พี่มาจอดรถของพี่อ่ะพี่เห็นรถเขาจอดอยู่หรือยัง
หวังพี่คุยยาวไป